สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลัง จะไปโรงเรียนไปหาเด็กกันค่ะ Let's go. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อน้ำค้างนะคะ Hi, my name is น้ำค้าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่คิดตันนะคะ Hi, my name is Crystal. สวัสดีค่ะ พี่ชื่อซันเฟียนะคะ Hi, my name is ซันเฟีย สวัสดีค่ะ พี่ชื่อกวางนะคะ My name is กวาง
สวัสดีครับผมชื่อโอ๊ตนะครับ Hello, my name is Oat.
วันนี้ที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกันกับน้องๆด้วยนะคะก่อนอื่นอยากให้เราร้องเพลงกัน โอเค ยังมีของรางวัลนะถ้าใครเต้นได้
ใช่
ได้ไหมมีของรางวัลนะอ๋อนี่
ของรางวัลมาแจกด้วย
ไม่แต่นี่ไม่อยู่นี่ คุณบอมนะ อ้าวยกด้วย
ภาษาอังกฤษเรียกว่า cow อันต่อไป
ร้องยังไงหมาร้องยังไง
ภาษาอังกฤษเรียกว่า dog ภาษาอังกฤษเรียกว่าฮิปโปเหมือนกัน
ฮิปโป กินผักแกงฟันก็กินผักแกงฟัน
อันนี้ ต่อไป เหรอ ใครตอบ
เฮ้ยแมงกะพรุนลูกแมงกะพรุนแมงกะพรุน มันข้างหลัง
เดี๋ยวพี่จะมีเกมสุดท้ายเดี๋ยวพี่จะปล่อยให้เรากินข้าวไหนหิวกันหรือยังหิวยังหิวแล้วเห็นไหมจับด้วยพี่จะให้น้องอ่ะเอามือมาแตะแล้วทายว่ามันคืออะไร ทายถูกพี่มีรางวัลให้แต่มีข้อแม้นะต้องจับเบาๆไม่งั้นมันตายมันเจ็บนะไม่งั้นมันเจ็บนะ
จิ้งจกไหมอ่ะ
อุ้ยใช่หรือเปล่าพี่อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้มันกระดึ๊บด้วยอ่ะมันกระดึ๊บด้วย
มีเสียงแบบอ้อนแออ้อนแอ
เห็นไหม
จิงโจ้
โอ้โหจิงโจ้ กล้ามาแล้วกลัวหรือเปล่ากลัวไหม
มันจะกัดมือเราไม่ได้
ทำมือทำยังไงอ่ะ อุ้ยทันไหม
อะไรคืออะไรคะ
ตัวอะไร
ที่เราดูกันใช่เลย
ที่
โอเค
โอ้ยใครขี้ขี้ค่ะครูขี้
ลองให้ฟังลองดู
พี่น้องเขาพี่น้องพี่น้องเขาจะกัดพี่น้องเขาหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวพี่น้องเขารอเด็กมาลองมาเห็นแล้วไอเด็กเหรอไอเด็กเหรอ
เด็กลงแล้ว
พี่น้องไอหมดเลย ไหน ลองดูดิ
ตกลงอะไรใช่ไหม
โอ้ไหนไอ้ไม่ดูได้
โอ้ใช่ไหมนิ่ม
โอ้ อ่ะเนี่ยมันจับได้เมื่อกี้
บ๊ายบายก็เร็วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย